โอเค ก็สวัสดีทุกคนที่รับชมใน Grow a Garden นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นอัปเดตฮาโลวีนของสัปดาห์ที่สองนะผมก็ เป็นอัปเดตที่ผมพูดเลยว่าอัปเดตมาหาพ่อมึงอะ ขอโทษที่ไม่ได้ทำ week หนึ่งให้ดูนะ แต่ว่าว่า week หนึ่งมันก็โอเคแหละ แต่มา week สองนี่ผมว่าแม่ง ทุเรศไปว่ะ ด้วยความที่แบบ ไอ้ต้น quest ต้นไม้เนี่ย มันมันไม่ได้อยู่ตลอดไอ้ต้นไม้เนี่ยมันจะสลับระหว่างแม่มดที่ให้เรายัดของ พวกผักผลไม้ตอนเราเก็บมาแล้วมายัดให้ตรงเนี้ย พอยัดเสร็จเราก็จะได้ candy นะผม candy ได้มาแล้วก็ไปซื้อของตรงนี้ในเก้านาทีที่จะถึงเนี่ย ปัญหามันก็อยู่ตรงนี้นะผมก็คือปัญหา มันคือปัญหาที่ว่า เราหา candy ไม่ได้นะค่ะเราไม่มี เราไม่มีการยัดของให้ไอ้แม่มดตัวเนี้ย อ่ะต่อให้อ่ะเดี๋ยว เราพูดถึงไอ้หลุมศพก่อน ผมว่าหลุมศพโอเคอยู่นะไอ้ตัวขุดหลุมศพเนี่ย เพราะว่าของมันก็น่าสนใจอยู่ อืม แต่ขุดมันก็มีโอกาสไม่เจอเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าไอ้ของพวกนี้มันดีขนาดไหนอะ แต่แน่ๆคือมันน่าจะ หาง่ายกว่าไอ้ quest ไอ้ต้นไม้เคียเนี่ย ไอ้ต้นไม้ quest มัน ศูนย์จุดห้า quest quest หนึ่งนี่ผมบอกเลยว่ากว่าจะทำได้เสร็จ quest หนึ่งผมบอกโคตรเหนื่อยเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขากล้าทำอัปเดตนี้ออกมา เดี๋ยวให้ดูเป็นแบบนี้แล้วกัน อ่ามีจอที่สองจอหนึ่งไว้ช่วยทำ quest นะผมเพราะว่าพูดเลยว่า จอเดียวไม่อยู่นะผมตอนนี้ เรามาดู ไอ้ต้นไม้นะผมของจอรองนะผม คือจอรองมันได้ quest ค่อนข้างง่ายนะผมแต่ถ้าถ้าซวยได้ quest แบบจอหลักผมว่าเหนื่อยนะผม Halloween gearbox เราจะได้จากการซื้อ ต้องรอดูนะผม ในอีกประมาณแปดนาที อีเวนต์นี้มันกลายเป็นว่าจากที่เรานั่งฟาร์มฟาร์มได้เรื่อยมันกลายเป็นว่าเราต้องรอ นี่เราต้องเล่นนานขนาดนี้เหรอที่ต้องหาแค่ของชิ้นสองชิ้นเนี่ย คือมันทุเรศนะ อ๋อได้กอบลินมาโอเค อ่ะเราขุดไม่เจอเออไม่เป็นไร ไหนขอดูกอบลินหน่อยความสามารถมันคืออะไร ไม่ได้มารีวิวเนี่ยนั่งกดเช็คดูเฉยมีอะไรบ้าง ไอเดี๋ยวนะกอบลินมันลักพาตัวเนี่ย <laughs> เฮ้ย เอาจริงของที่เขาเพิ่มเข้ามาแต่ละอย่างไม่มีแต่ของเออเออแบบมันใช้จริงไม่ได้ไอ้พวกเนี้ยมันเอามาเล่นเอาฮาเฉยอะ แม่งอัปเดตเอาฮาแล้วทีเนี้ยแม่ง มึงเอาฮาไปไหน ไอ้สัตว์ อัปเดตที่อะไรก็ไม่รู้อุ้ย สรุปแค่นี้มันจะกลายเป็นคลิปทำไกด์ Grow a Garden แต่ละคลิปที่ผมทำ Grow a Garden คือคลิปบ่นคลิปด่า อันนี้เรื่องจริงนะเว้ย มันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ มาตรฐานใหม่อ่ะ Grow a Garden นะ drop ฟอร์มเกินไปนะ โอ้โห แต่เลยแล้วกูก็เล่นทุกวันลูกกูฟาร์มทั้งวันทั้งคืนไอ้เหี้ยแม่งให้กูอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะผมได้ crow มาใช่ไหม ก่อนที่จะมานั่งทำคลิปผมได้ crow มาตัวหนึ่งนะ ขอดูความสามารถแป๊บหนึ่งนะ ไอ้พวกนี้เก็บไว้ทำ quest ไหนดูลิกา แต่มันไม่น่าจะเก่งหรอกเพราะว่ามันเป็นตัว rate ง่าย อื้อหือ ทำไมมันคล้ายๆไก่ตัวนี้วะ ชื่อตัวอะไรวะไอตัว ค้างคาวปะ มีค้างคาวเก็บไว้ไหมหรือว่าขายได้หมดละ มีด้วยวะ ค้างคาวไซส์นี้ กูเก็บไว้ทำไมวะ เออช่างมันเถอะ คล้ายๆกันเลยใช่ไหม อ๋ออันนี้เพิ่ม variant change โอ้ยเหี้ย ทำไมทำอย่างนี้วะ หมายถึงกูเก็บไว้ทำไมตัวเองอะ <laughs> ไม่เข้าใจตัวเอง เก็บไว้ทำไมวะ ไปขายขายไม่ได้ไหม เอ้ยอัปเดตหัวคุยอัปเดตแล้วก็ไม่รู้มึงอะ แม่งเอ้ย ก็เป็นว่าอัปเดตนี้ถ้าเขาไม่แก้อะไรนะผมก็ ทำอะไรไม่ได้ ไอ้คนนี้ไม่ตัวใหญ่จังวะไอ้นก สิบห้าวิไอ้นกพวกนี้ nerf ได้แล้วมั้งเนี่ย ปรับให้มันเป็นขั้นต่ำหนึ่งนาทีไป รำคาญมากเลยนกเนี่ย มันอัปเดตมันพังเกมมันพังเพราะไอ้พวกนี้แหละ รู้ตัวเองอะ แม่งเอ้ย quest ต้องมานั่งรอขุดดินให้มันครบพอเวลาหมดมันก็หนีด้วยนะ คือมันไม่มีทางเก็บของครบอะ ดูดิ แล้วก็ไม่เจออะไร อันนี้ก็ไม่ได้ขุดแล้วเนี่ยปล่อยได้เลย เอาจริงแพ้ไม่โคตร โคตรเออเลย ไอ้แพ้เนี่ยมันจะวิ่งไปชนคนมั่วนะผม จะสุ่มไปชนใครก็บ้างไม่รู้ เดี๋ยวผมรอรอดูร้านค้าก่อนนะ ค่อยจบคลิป อัปเดตนี้มันไม่มีอะไรหรอกจริงๆอะมีแค่นี้เลย วีคสองเพิ่มมาคือต้นไม้แล้วก็ไอ ตัวขุดดินนะผม แล้วก็ ตรงร้านค้าฝั่งนี้นะผม มันจะเพิ่มมาอีกจุดหนึ่งแล้วก็ สัตว์เลี้ยงใหม่ผมว่าเออ เออมาก ใส่มาทำบ้าอะไรก็ไม่รู้พวกนี้ ใส่มาเอาฮา กูฮากับมึงไหมเนี่ย อ้าวเหี้ย What the fuck ไข่มา อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันมีอะไรบ้าง สัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามา ไอตัวนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้เหมือนไปก็ได้ เอาไว้ทำ quest เฉยๆก็ได้ตัวนี้ ตัวนี้กระโปก ตัวนี้เอามาทำ quest จะสำคัญมาก กดไว้เยอะๆก็ดี ตัวนี้ก็สำคัญมากไว้ทำ quest ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ะ อันนี้เป็น mutation ใหม่ก็มีไว้ก็ดีมั้ง ตัวนี้ก็โอเค ไม่แย่ อันนี้ผมจะเริ่มซื้อติดไว้บ้างละ เพราะว่าฟักทองมันได้ buff น่าสนใจ ไอตัวแกสลี่เนี่ย แล้วมันให้คีรันด้วย ได้ทีละแปดแล้วบูมไม่ไม่ได้เข้าทุก restock ด้วย แบบ quest มึงให้กูต้องทำ แล้วไม่รู้มันจะขึ้นมากี่อันด้วย แล้วคือบูมไม่ออกยากซะด้วย โอ้โห ชอบเลยว่ะ ทำไมทำอย่างนี้วะ แป๊บนึงนะ ผมจะไปเก็บ คือฟักทองตอนนี้มันทำให้เวลาเราปลูกเยอะๆ มันเราจะได้ยิ่งได้เปรียบอะ พอเรากดกวาดทีเดียวคือคุ้มเลย เก็บไปเยอะเดี๋ยวนะ ผมต้องเอาแกงมดมา ทำ quest คือมด มดกลายเป็นว่ามด มดโกงมากตอนเนี้ย พวกแก๊งมดเนี้ย แนะนำรีบ รีบหาไว้ ใครยังไม่ได้ ทำมด ฝูงมดเยอะๆเอาไว้ทำพวกเนี้ย รีบหาไว้เยอะนะผมได้ใช้เยอะมาก อืม มันจะมีพวกบัตรลิสต์แล้วก็ไอ้ spook อะไรสักอย่าง spook ด้วยแล้วก็แวม ไอ้พวกนี้ก็ส่งฟักทองได้นะผม ฟักทองตอนนี้สามารถกดเซตกดส่งหมดได้นะผมไม่ต้องกดทีละละ ซึ่งก็โอเคประหยัดเวลาได้ นี่คืออัปเดตที่ดีที่สุด ของอัปเดต patch นี้นะ ของ week สองเนี่ย เห็นไหมดูของเราได้เยอะมาก แล้วมันเป็นวิธีเดียวเลยนะที่จะได้ <laughs> candy ไม่เอาอีแม่มดออก แล้วถ้าคนที่เขาไม่มีอ่ะ ลองคิดดู เราไม่สามารถแปะแวมหรืออะไรพวกนี้ได้นะถ้าเราไม่ได้ให้ของวิทย์อ่ะ ตอนนี้คือ มันจะเป็นปัญหาตรงนี้แหละ ปึ๊บ นี่ ไข่ได้มาเยอะ Halloween gearbox นิดนึง อันนี้ได้สองอัน Halloween gearbox มันไม่ ผมยังไม่เห็นของดีมันเท่าไหร่ ดิกทิงเกต ดิกทิงเกตก็โอเคอยู่ Suspicious Soup ผมยังไม่รู้ไอ้ ตอนนี้มันได้ทำอะไรได้ผมเปิดเป็นอะไรกล่องแล้วยังไม่ออกนะ ยังไม่รู้มันทำอะไรได้ แต่สรุปง่ายๆอีเวนต์นี้แม่งอัปเดตเออ รอเขาแก้ไปแล้วกันไม่รู้เขาจะแก้ไหมถ้าไม่แก้ก็อัปเดตสว่างโสโครกชาติชั่วชาติหมา โอ้ด่าได้เต็มที่เลยแม่ง ไม่คิดเลยอยู่วะ ฟาร์มก็ยากไอ้อะไรก็ยากหมดเลยอัปเดตเนี้ย ก็ไม่รู้มันก็จะเล่นยังไงเนอะ ถ้าเป็นผู้เล่นพี่เพิ่งมาเล่นอัปเดตนี้แม่งหนักเลยจะหาของยังไงวะ แต่แป๊บนึง หรือว่ามันต้องใส่อะไร กอบลินเนี่ยเอาหาได้อยู่ ใส่ ปัดออเรนจ์คืนใหม่มั้งเพิ่มเข้ามา เซียวายผมก็ได้ไหมวะ ไม่เคย ชิคเก้นฟีด ก็ไม่ได้กูรู้ แคนดี้อันนี้ของใหม่ แจ็คโอแลนเทิร์น เออนี่ไงยังไม่ได้ใช้เลย โอเคคลิปนี้ขอขอแค่นี้ละกัน มันไม่น่ามีอะไรมากละ อาจจะดูเป็นคลิปที่ค่อนข้างสั้นหน่อยแต่ไม่เป็นไร ไว้เจอกันในคลิปหน้าผม จะเป็นคลิปอะไรก็ไปรอติดตามได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม เออจะเป็นสตีเวนเอ้ยไม่ใช่เป็นสตีเวนลอต Plants versus Brainrot ก็ได้ไม่รู้ แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ บางทีผมก็ไม่ทำบางทีผมก็ทำนะ มาหวังอะไรจากผมมากไม่ได้